สวัสดีครับวันนี้เราจะมาประกอบโต๊ะทำงานไม้กันนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ เราจะเริ่มจากขาโต๊ะก่อนนะครับ ใช้น็อตตัวนี้นะครับ ขันเข้าไปตามรูนะครับมันจะมีรูอยู่สองข้างนะครับ เสร็จแล้วเราใช้ไม้ตัวยาวนะครับ ไม้ตัวนี้นะครับ กับน็อตตัวยาวตัวนี้นะครับ ขันเข้ามาด้านตรงมุมนะครับ เสร็จแล้วมาใส่ขาโต๊ะอีกด้านนึงนะครับ เรียบร้อยครับ ขั้นตอนที่2นะครับเราจะมาใส่เหล็กตัวนี้นะครับ จะมีรู ทั้งสองข้างนะครับ ใส่มุมทะแยงนะครับ เสร็จแล้วเราใช้น็อตตัวนี้นะครับ กับตัวเมียนะครับ น็อตส่งเข้ามาจากข้างนอกเข้าข้างในนะครับ แล้วเอาตัวเมียล็อกนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองอันนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับเราจะมาใส่น็อตรองขาโต๊ะนะครับ ใส่ตามมุม ทั้ง4มุมเลยนะครับ เรียบร้อยครับ